10 ตัว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงเนาะ ก็วันนี้น้าเดชพาทุกคนมาเช็คหมายเนาะ เช็คหมายที่เคยหาอยู่หากินแบบบ้านๆ นี่แหละเนาะ นี่ก็ประมาณพื้นที่ประมาณนี้เนาะ พื้นที่ที่มาหาอยู่หากิน หาปลา หากบ หาอึ่ง ก็วันนี้มาเช็คดู ก็ฝนก็เริ่มตก ก็ยังตกบ่เยอะเตื้อเนาะ ก็เห็นว่าชาวบ้านก็ยังเริ่มตัดข้าวโพด เริ่มเตรียมที่จะทำนากันแล้วเนาะ วันนี้ก็เลยมาเช็คหมาย เห็นทีมงานบอกว่าวันนี้มาไถนาแล้ว ก็เลยว่าจะมาดูปลา ดูปลาไหลนะ ว่าจะมีหรือบ่มีเนาะ ธรรมชาติสวยงามมากเนาะ นู่นแม่สอดเนาะ ก็ในกล้องอาจจะบ่เห็นชัดเนาะ แต่ว่าข้างนอกนี่เห็นชัดมากเลยนะ นู่นเห็นไหม แม่สอดเลยเนาะ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนเขาคนเดียวเนาะ คืนนี้จะเจอฝน หรือว่าจะเจอกุ้งหอยปูปลา ก็ให้กำลังใจกับน้าเดชด้วยเด้อเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันกลางคืนเลย สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินแบบบ้านๆ มืดปุ๊บ พอมืดปุ๊บ ฝนก็ตกปั๊บเลย ไอ้ลองเขียดก่อนนะ อยู่ในน้ำเนี่ย โอ้ อยู่ในน้ำเนาะ ภาพอย่างแรง ภาพอย่างแรงทุกคน ฝนตกเนาะ อุตส่าห์ตั้งเป้าว่าจะมาดูปลาเนาะ ก็มีแผนสองเนาะ เราก็มีแผนสอง ถ้าไม่มีปลาเราก็จับปูจับหอยนะครับ อันนี้หอยเวอร์เนาะ นี่หอยเวอร์นะ เก็บหอยเวอร์ไป หอยเวอร์นี่ก็เป็นหอยที่แบบใกล้จะสูญพันธุ์แล้วเนาะ แต่ที่นี่ยังมีอยู่ ยังมีพอให้กินอยู่ แผนสองเราก็จับหอยเวอร์ จับเขียดแล้วกันเนาะ นี่หอยเวอร์เนาะ ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้เนาะ คล้ายๆ กับหอยโข่งนี่แหละ แต่ฝาปิดมันจะหนา ฝาปิดมันจะหนาๆ แบบนี้ หอยเวอร์นะ นี่ ที่อื่นเรียกแตกต่างกัน หรือว่าเหมือนกันก็คอมเมนต์มาเด้อ ก็เก็บหอยไปด้วยแล้วก็ส่องเขียดด้วยเนาะ จังว่าโชคดีก็อาจจะได้ปลานะ ก็ส่องไปเรื่อยๆ นะครับผม อันนี้จะส่องแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ นะ ทำอย่างก็ต้องมีแผนสองแผนสาม นี่นะครับ หอยอีเวอร์กลางคืนเนาะ <laughs> โอ้ย เปียกหมดเลย สงสัยวันนี้เขาจะได้ปูกับหอยนั่นแหละเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตก โอ้ย พูดเล่นนะ พูดเล่นว่า เออ ฝนตกมานี่ก็ เฮาก็ได้นะ ฝนตกมาก็บ่กลัว ประมาณนี้นะ <laughs> มันตก มันตกแต๊เลยอะ ได้กะปูกับหอยแล้วทุกคนเนาะ นี่ ปูก็เก็บไปหน่อยเนาะ ได้ปูจั่วเนาะ ปูจั่วนี่ ปูประมาณเนี้ย ปูจั่วเนาะ ปูจั่ว นี่ อันนี้ปูจั่วเด้อ ไม่ใช่ปูนาเนาะ นี่เนาะ ปูจั่วกับมันสีมันก็จะมีสีแดง สีเหลืองเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพดินนะ นี่ปูจั่วได้สองตัว ได้ปลาไหลตัว ตัวน้อยๆ เนาะ ได้ปลาไหลตัว ปูนานี่ขนาด ขนาดเลย เก็บไปสักหน่อย ปูนี่ทุกปี๋นี่ก็มาเอาเนี่ยนะ ป๋าปูเนาะ ปูก็เอาไปดองแบบทำส้มตำอะนะ หอยขมก็มีนะ หอยขมก็มีอย่างหลายเลย อันนี้หอยเวอร์นะ นี่ หอยขมก็มีอย่างนักเลย แต่ว่าบ่เอาหอยขมเนาะ นี่นะ จะเก็บแต่หอยเวอร์ไป นี่เก็บไปหลายๆ หน่อยเนาะ ไหนๆ ก็มาละ เขียดก็หลายอยู่ แต่เขียดมันแห่นะ เขียดนี่โคตรแห่เลย ได้สองสามตัวเนี่ยนะ คือบ่ไหวแล้ว มันแห่นะ มันไปหา ไปเข้าใกล้มันบ่ได้นะ เข้าใกล้ก็วิ่งหนีปุ๊ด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 เลย มันแห่นะ มันบ่เหมือนแบบฝนตกแล้วใหม่นะ ถ้าฝนตกหนักๆ เลยอาจจะได้อยู่ ตอนนี้ก็เก็บกะหอย เก็บกะหอยไป แผนสองเนาะ คือก็วางแผนไว้แล้ว วางแผนไว้แล้วว่า เออ ถ้าบ่ได้ป๋านี่นะ ก็ได้ป๋าน้อยนะ ฟันป๋าน้อยมาตั๋ว ได้ป๋าน้อย น่าจะป๋าหลิม ป๋าช่อนน้อยนี่แหละ อยู่ที่นี่แหละเนาะ ที่นี่ป๋ามันก็มีเยอะนะ เพราะว่ามันติดลำห้วยนะ มันติดลำห้วยก็ พอถึงเวลาทำเนี่ย เนี่ย ได้ป๋ามาตั๋วเนี่ย ตั๋วน้อยๆ เนี่ย เนี่ย ป๋าหลิมน้อยนะ มันนักเหมือนกั๋นนะ แต่ว่าต้องรอหื้อเนี่ย เขาไถนากั๋นหมดก่อนเนาะ แล้วก็จะมารอบนึ่ง อันเนี้ยป๋าก็จะเยอะแล้ว ทีนี้ใผมาก่อนก็ได้เปรียบอะนะ แต่มันก็มีแหละ แต่ว่าเฮา น้ำมันขุ่นเนาะ ทุกปี๋มานี่บ่พลาดนะ แถวนี้นะ ต้องได้อย่างน้อยหกเจ็ดตั๋วนี่ต้องมีปลาไหลนะ นี่น้ำขุ่นหมดเลย ตั๋วมันใหญ่หรอก ปึ๊บ โอ้ ถูกวะ เหมือนว่าจะฟันผิดว่ะ ผิดเหลี่ยมอีกอะ เออ ฟันเลยไปหน่อยนะ ตายแล้ว <laughs> ฟันบ่โดน ฟันเลยหัวมันไปหน่อยเนี่ย เออ บ่ได้กินอะ มันเป็นหญ้าเนาะ กาพาด มาอยู่แถวนี้บ่ พลาดไปหน่อย เอ๊ะ มันว่าสักกำแล้วนะ เอ๊ะ นานๆ จะเจอที หายจ้อย ตัวมันใหญ่แล้วนะ ตัวเท่าประมาณหัวแม่มือนี่แหละ พลาด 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 กะว่าจะฟันหัวมันเนี่ย โดนแล้วก้าครับเนี่ย โอ้ เนี่ย ฟันแฮงไปหน่อยเนาะ บ่แฮงบ่ได้มาโดนนะครับผม เนี่ย ตัวมันเห็นไหม ป๋านี่ต้องใส่ตรงนี้นะ ไป ป๋าน้อยเนาะ เนี่ย หัวขาดเลย <laughs> หัวขาดเลย เนี่ย หัวขาดเลยเนาะ เอาฟันแบบ เอาฟันมาแฮงก็กลัวว่ามันจะบ่โดนนะ เพราะว่ามันจะอยู่ลึกหน่อยนะ ปูนี่อย่าเข้าใต้ก้าเนี่ย ปูนี่อย่าเข้าใต้นะ ปูน้อยไปเลยครับผมนี่ เนาะ ปูนี่จับไปสักหน่อย เอาไปดอง ดองน้ำปลาเนาะ ใส่ตำส้มหม้อๆ ลำๆ สักกำหนึ่ง ปูนี่นะ ใส่ตำส้มนะ เอาไปดอง ไป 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 เจอหนึ่งตัวแล้วนะ แล้วบ่แล้ว แล้วบ่แล้ว เสียงมันกึบเลยเนาะ น่าจะโดนนะ เสียงมันกึบเลยนะ เออ โดนครับ โดน อาจจะอยู่นะ ฟันแฮงก็กลัวแล้ว ว่าแล้วก็บ่ได้เนาะ ไปนะ ได้เป็นตัวละ ตัวประมาณนี้เนาะ มันออกมานี่นะ ตัวใหญ่ๆ ก็มีครับผม ตัวใหญ่ก็หายากหน่อยเนี่ย อาจจะอยู่ตามแบบพงหญ้าอย่างนี้เนี่ย ฟันแฮงกันแล้วครับผม เอาตัวใหญ่ก่อน แล้วก็เอาตัวน้อย ปลากั้งทุกคน ปลากั้ง นี่ มีหลายอยู่ มีหลายอยู่ ปลากั้งเนาะ ตัวใหญ่หน่อย อันนี้นะ ตัวใหญ่เด้อ นี่ นี่ กั้งครับ ไอ้กั้ง นี่ ปลากั้งนะ เอ้า นี่ตัว เฮ้ย เฮ้ย ไหนเนี่ย เอ้า ไปไหนแล้ว เอ้า จะฟันแฮงก็กลัวมันแหลวเนาะ โดนมันอะ โดนมันอะ โอ้ย เอา ไปเลย ก็ยังถือว่าหมานอยู่เนาะ ก็บ่ได้ปลาไหล เพราะว่าชาวบ้านยังบ่ได้ไถนาเนาะ ถ้าไถนาแล้วเนี่ย ปลาไหลมันก็จะออกเนาะ ก็วันนี้ก็ยังหมานอยู่เนาะ ได้ปูหายาก แล้วก็ได้หอยเวอร์เนาะ หอยเวอร์นี่ก็ใกล้จะสูญพันธุ์ละ ปูจั่วนี่ก็ใกล้จะสูญพันธุ์ละ ก็หายากเนาะ ก็ยังมีอยู่ ยังมีหลงเหลืออยู่ ก็ได้ปลา เดี๋ยวเราจะไปเทให้ดูที่บ้านเนาะ ได้ปลากั้งน้อยเนาะ โอ้โห จัดเมนูปลากั้งน้อยเนี่ย มองอาจจะบ่หันเนาะ อยู่ข้างในเนาะ ปลากั้งน้อยนี่ก็พอทำกับข้าวได้เลยนะ ก็แต่ว่าเดี๋ยวจะพอแค่นี้ละ จะพอแค่นี้ละ จะเอาไปแค่พอกิน เอาหลาย เพราะว่าตัวมันก็บ่ใจ้ใหญ่ โอ้ย นี่ปลาหมอครับผม เอาไปไหนละ เอา เอา หายจ้อย เนี่ยวะ ตกปุ๊บไปเลย จ้า เนี่ย วะ นี่นะ ปลาหมอ ใส่รวมกับปลานี่ ปลาหมอน้อยนะ ปลาหมอตายเพราะปาก เอาละ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ผิดเป้าหมาย แต่ว่าเราก็มีแผนสำรองเนาะ นี่ก็ได้ ยังได้หอยได้ปูอยู่ ได้หอยได้ปูแล้วก็ได้ปลา เอาพอไปทำเมนูเล็กๆ น้อยๆ ก็พอ เดี๋ยวคงจะได้ลงไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวไป เราเดี๋ยวไปดูว่าได้มากน้อยขนาดไหนเนาะ ไปดูที่บ้านเนาะ ดูนาฬิกาก่อนว่ากี่โมงแล้ว ก็มาประมาณสัก 6 โมง 6 โมงกว่าๆ เนาะ เดี๋ยวดูนาฬิกาได้ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ 3 ทุ่มเนาะ 3 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวต้องลงไปก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวขาลงก็ณเดชน์จะใช้ไฟฉายอันนี้เนาะ ไฟฉายอันนี้ที่ซื้อมาดำน้ำเนาะ ดูว่ามันจะเจ๋งเป้งขนาดไหนนะ นี่ เดี๋ยวลองเปิดดู โอ้โห <laughs> สว่างมากเลยเนาะ สว่างเกิน โอเค เดี๋ยวจะใช้ไฟฉายอันนี้ละ ลองส่องไป โอเคนะ เดี๋ยวขอขับรถลงเขาก่อนเนาะ เพราะว่ามันใช้เวลานาน เจอกันที่บ้านเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ลงมาถึงถนนทางดำแล้วเนาะ เป็นพื้นที่ของผาแดงนะครับ ก็ณเดชน์จะให้ดูแสง เทียบแสงให้ดูนะว่า ไฟคาดหัวนี่นะ ใช้ไฟคาดหัวของสามยิ้มอยู่เนาะ สามยิ้มเนาะ แสงแบบสว่างมากเลยเนาะ ของสามยิ้มเนาะ ถือว่าส่องได้ไกลด้วยเนาะ นี่ของสามยิ้ม อันนี้ของสามยิ้มนี่เปิดสุดเลยนะ เปิดสุดสว่างมาก ส่องได้ไกลแบบไฟไม่ตกอะ ส่องได้ไกลมาก สว่าง สว่างมากนะ ถือว่าถูกใจ เดี๋ยวณเดชน์จะเทียบไฟดำปลาให้ดูเนาะ ไฟส่องดำปลา แต่ว่าอันนี้ลองเอามาส่องทางดู ดูสเต็ปแรกเนาะ โอ้โห คนละเรื่องเลย ก็ถือว่าส่องแบบกว้างๆ อะ แต่ว่าสว่างมากเนาะ เนี่ย ส่องแบบกว้างๆ สว่างมากเลย แจ่มเลย นี่ ถือว่าโอเคเนาะ คุ้มค่า คุ้มค่า สองอันเนี้ยคุ้มค่ามาก พอได้อยู่เนาะ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เนาะ พอได้หมกได้ตำน้ำพริกหวานอยู่ครับผม ปลาก็ได้ประมาณนี้ครับผม เป็นปลาน้อยอยู่เนาะ ก็รอหื้อชาวบ้านเขาไถนาไถหยังแล้วก่อน เดี๋ยวเราไปแก้มือใหม่นะครับผม ปลาก็ได้หลายเติบอยู่นะ มันๆ อยู่ครับผม เก็บหอยอีเวอร์ แล้วก็ได้ปูจั่ว แล้วก็เอาปูนามานิดๆ หน่อยๆ นะครับผม บ่เอามาเยอะครับผม เอามาแค่พอกินสักมื้อสองมื้อก็พอแล้วครับ ยังหมานอยู่ครับผม ก็ณเดชน์ก็ฝากติดตามคลิป กดไลค์กดแชร์ในคลิปต่อไปให้กับณเดชน์ด้วยเด้อ ที่สำคัญก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ตัวเองนะครับผม